โอเคครับ เดี๋ยวนี้เรามาวิ่งโซนสองกลับบ้านกันนะครับ ก็ city run ปกติอะไร แล้วก็คือสาเหตุที่วิ่งโซนสองวันจันทร์เพราะว่า เอ่อตารางซ้อมวิ่งของผมมาวันเสาร์อาทิตย์มันมันวันเป็นวันที่พักผ่อนนะครับ ก็วันจันทร์ก็เริ่มต้นด้วยแบบเบาๆนะครับ ก็วิ่งโซนสองเคาะๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไป โซนสอง กิโลแรกวันนี้ของผมก็ pace แปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มันเพิ่งเริ่ม มันเพิ่งเริ่ม โอเค ต่อ ตอนนี้มาถึงพร้อมพงษ์แล้วครับ เราให้ดูถ้าวิ่งโซนสอง pace ประมาณแปดกว่าๆ จริงๆ ตอนนี้มันกิโลที่สองแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่า pace อะไร ให้เดาก็คงประมาณแปด แปดกลางๆเนาะ เพราะว่า ไม่รู้ดูไม่ทัน เออ แต่ว่า วิ่งโซนสองเราไม่ได้สน pace อยู่แล้วครับ เราสน heart rate heart rate ตอนนี้ของผมร้อยยี่สิบห้า ต่ำดีวันนี้ว่ะ เออทำไมวันนี้ heart rate ต่ำอย่างว่าดีจังเลย เออ อาจจะแบบว่าวิ่งช้าลงไม่ค่อยแบบ เคาะๆไปเรื่อยๆอ่ะนะอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย ย้ำกันอีกทีครับคือ วิ่งโซนสองอ่ะไม่ต้องสน pace สนแค่อย่างเดียวคืออัตราการเต้นของหัวใจครับ เนาะควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ เนี่ยถ้าวิ่งโซนสอง วิ่งไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆไม่ต้อง คือแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ เนี่ย heart rate ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะสำหรับมือใหม่หัดวิ่งอ่ะคือถ้าคุณเริ่มต้นที่ pace สิบสอง สิบสาม สิบสี่อะไรอย่างเงี้ย คือ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม ก็ต้องมีวินัยนะต้องมีต้องมีวินัยเดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะครับ เดินนะข้ามถนนต้องเดินนะครับ เวลาเจอซอยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเดินนะ เนี่ยครับเวลา ถ้าวิ่งโซนสองของคนแบบมือใหม่หัดวิ่งอ่ะมันจะแบบอย่างนี้อย่างนี้เลย คือมันจะกระดึบแบบได้น้อยมาก กระดึบได้น้อยมากๆเลยแบบนะครับ อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ ค่อนข้างจะต้องอาศัยความอดทนพอสมควร โหคือคือแบบว่า ถ้าใครมาบอกว่าโหยวิ่งโซนสองได้แล้วเงี้ย ดีใจด้วยคุณโคตรมีวินัยเลยนะครับ เออ เพราะว่ามันต้อง แบบเป็นการวิ่งที่ช้ามากอะแบบต้องช้ามากๆอะไรอย่างเงี้ย กิโลที่สามแล้วนะครับ pace แปดจุดสามสอง นะครับ heart rate ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เคยวิ่ง pace แปดแบบนี้แล้ว heart rate ร้อย ร้อยยี่สิบกว่าๆเลยว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะแบบ การพักก็ มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับความเครียดอากาศอะไรเงี้ยวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ไม่ ไม่ได้แบบร้อนแผดเผาอะไรเยอะเยอะแยะมากมายไม่ได้ไม่ได้อบอ้าวแล้วกันนะครับ มีส่วนมีส่วนวันนี้วิ่ง pace แปด ต้นต้นแปดกลางกลางแล้วแบบ heart rate นะตรงนี้แบบว่าเจ๋งมากเลยนะ ถ้าใครมาที่สถานีทองหล่อครับมันจะมีทางเชื่อมยาวอยู่พอสมควรเลยนะ เนี่ย ไปยาวเลยไปจากตึกเขาเรียกตึก ออฟฟิศ ที วัน เออมันแบบได้วิ่งยาวพอสมควรน่าจะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรเลยแหละนะครับประมาณนะ มันโล่งดี ชอบวิ่งตรงนี้แหละ วันนี้ชิลมากๆเลยแบบว่า ประโยชน์ของการวิ่งโซนสองจะบอกว่า มันใช้พลังงานน้อยมากแล้วมันไม่เหนื่อย มัน มันทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นนะครับ คือแบบเนี่ยวิ่งมาประมาณสามกิโลจากกิโลที่สี่แล้ว ไม่เหนื่อย แต่เพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเพิ่มแรงเพิ่มพลังงานวิ่งให้เร็วขึ้นน่ะ มันก็เหนื่อยใช่ไหม เพราะฉะนั้น หลักการวิ่งของมันจริงๆอ่ะก็คือ ต้องวิ่งยังไงให้ไม่เหนื่อยแล้ววิ่งให้ไม่เหนื่อยคือแบบ ถ้าใครมีนาฬิกาก็จับ จับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เอช อาร์ จับไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดจำไว้เลยนะครับ แล้วแบบว่า ถ้าสมมติว่าใครไม่มีนาฬิกาใช่ไหม ก็เนี่ยจับคำพูดเอา ถ้าแบบว่าแบบคำพูดแบบพูดได้ตลอดหรือว่าร้องร้องเพลงก็ได้นะครับ ร้องเพลงไป ถ้าแบบมันไม่ขาดคำมันมันมันไม่ขาดอ่ะ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่รู้นะว่าอยู่ในหัวใจโซนสองไม่ได้เพราะว่า มันต้องจับเป็นตัวเลขเอานะถ้าจริงๆแล้วนะ มันต้องใช้สายคาดเว้ย แต่ว่าเราขี้เกียจซื้อแล้วเรามีนาฬิกาก็พอแล้วแหละนะครับ กิโลที่สี่ครับสี่แล้วนะ pace เก้าจุดสามแปด ครับ pace กิโลนี้ทะเลถลายไปเยอะหน่อยนะครับเดินเล่นบ้างถ่ายรูปเล่นบ้างนะครับแต่ heart rate โคตรเท่ pace อาจจะไม่เท่แต่ heart rate โคตรเท่ heart rate ของผมตอนนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ heart rate นิ่งมากนะครับโอ้โหนี่แบบ heart rate ต่ำมากๆ โอ้ย ผัดกะเพราโอ้โห เจ๋งว่ะ ผัดกะเพราเผ็ดมาก ใครสนใจลองดูได้โอ้อร่อยอร่อยนะ โอ้โหแบบกลิ่นตีมาเลยอะ เมื่อกี้คุยถึงผัดกะเพราเผ็ดมาร์กใช่ไหมอยู่หน้า สถานีบขสเอกมัยนะครับ เออ เจ๋งเจ๋งโหแบบหอมเลยอะแบบ กิโลเมตรที่ห้าครับ pace เก้าจุดศูนย์แปด นะครับ heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ้าว เจ๋งว่ะ heart rate โคตรดีใจเลยแบบอย่างเงี้ย ค่อยยังแบบค่อยมีกำลังใจฝึกหน่อยนะโซนสองเนี่ย กิโลที่หกครับ เก้าจุดศูนย์หก นะครับ heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ กิโลที่เจ็ดนะครับ pace แปดจุดสามศูนย์ ครับ heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับคือ มาถึงตอนนี้นะครับอยากจะแนะนำว่า ชิลมากเลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยแล้วครับเพราะเพราะว่า คือเทคนิคอย่างหนึ่งคือว่า เพิ่งนึกออกเมื่อตะกี้นี่แหละคือเราอะถ่ายรูปไปด้วยเราถ่ายวิดีโอไปด้วยเรา คือแบบ เอ่อช่วงถนนอย่างเงี้ยช่วงถนนเรียบๆอย่างเงี้ย ไม่มีซองไม่มีซอยเนี่ย คือ เปิดเพลงไปด้วย ร้องเพลงคลอคลอไปด้วยนะครับไม่จริงๆแล้วไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้นะ แต่ผมเปิดเพลงเบามากเลยนะเออก็ คือแบบ ร้องเพลงคลอคลอไปด้วย แล้วมันจะทำให้แบบว่าเราลืมเหนื่อยนะเว้ยเนี่ยคือ น่าจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่แบบการลืมเหนื่อยลืมเมื่อยเลยแหละนะครับคือ การหา สิ่งที่สมาธิเราไปจดจ่อกับตรงนั้นมากกว่านะครับ เช่นจริงๆแล้ว การกำหนดระยะทางเนี่ยเช่นเราจะวิ่งไปถึง เสาต้นข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา หายเหนื่อยได้เพราะว่า เราจะต้องสมาธิเราต้องไปจดจ่อกับปลายทางจุดหมายนะครับ ลองดูลองทำดูนะครับ กิโลที่แปดครับ pace เก้าจุดสองสี่ heart rate รอก่อนแป๊บหนึ่ง heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ อีกสองกิโลครบสิบละกิโลที่เก้าครับ pace เก้าจุดสี่ห้าครับ heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ จบแล้วครับสิบกิโล เอ่อ pace เท่าไหร่วะ สิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้าสิบเอ็ดนะครับ เออ ก็ จัดว่า เมื่อยเอาการนะพอช่วงหลังๆนะครับ ช่วงหลังแม่ง รู้สึกเมื่อยว่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม สภาพ เขาเรียกอะไรอ่ะมัน พอมันถึงคอนโดแล้วกิโลที่แปดนะครับ พอ เราถึงคอนโดกิโลที่แปดมันวิ่งวนไง พอวิ่งวนปุ๊บแม่งโอ้โหรู้สึกว่าเหนื่อยทันทีเลย <laughs> เออนะครับ อ่ะ หาที่สรุปกันนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โหโคตรเจ๋งเลยอะเจ๋งมากๆคือ โอ้ย ที่ชอบฟอร์มนี้ของตัวเองเพราะว่า heart rate ของวันนี้ในในแต่ละช่วงกิโลช่วงกิโลไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเลย heart rate ของผม max heart rate ของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ สองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสองประมาณนั้น นะครับหาได้จาก จากการวิ่งนี่แหละนะครับผมแล้วก็ วันนี้โจทย์ก็คือวิ่งโซนสอง city run กลับบ้านแล้วก็ บวกกับ บวกกับ กับในคอนโดอีกสองโลนะครับผม ก็ ช่วงแรกๆมันอากาศดีอากาศดีจริงๆอากาศดีอากาศดีแล้ววันนี้งานไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะครับผมมันค่อนข้างโอเคพอสมควรนะครับ แล้วก็ เอ่อ ช่วงช่วงแปดโลแรกมันเป็นช่วง city run ซะส่วนใหญ่ก็ pace ก็ประมาณ แปด เก้า แปด แปดเยอะที่สุดโอ้ลมแรงชิบหายเลย นี่ไม่รู้ว่า ฟังจะรู้เรื่องหรือเปล่านะโอเคอัดไปก่อนแล้วกันนะครับ พยายามแบบว่าแบบ ต้องทำไงดีวะ อย่างนี้ได้ไหม ให้แบบลมไม่ให้แบบลมไม่ ได้เข้ากล้องนะครับโอ้ยากจริงๆเลย โอเคงั้นรีบไปไปไวแล้วกันนะคือว่าก็ โลที่แปดอ่าโลโลที่หนึ่งถึงโลที่แปดวิ่งโซนสองค่อนข้างจะโอเคมากเลยพอโลที่เก้าโลที่สิบคือเราเข้าคอนโดแล้วไง มัน มันเหนื่อยๆเพราะว่ามันมันวิ่งวนนะครับผมก็ หลักสำคัญก็คือว่า อ่าลองฟังเพลงคอคอดูนะครับผมอ่าแล้วก็อะไรวะที่บอก ตอนโลที่ที่ที่แปดอ่ะ ให้ให้สมาธิต้องแม่นนะครับสมาธิ อยู่กับ ให้เพ่ง กำหนดสมาธิว่าให้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหาอะไรทำเช่นถ่ายลงถ่ายรูปอัดวิดีโออะไรประมาณอย่างนั้นเหมือนเหมือนเหมือนผมคือทำอะไรก็ได้ให้มันเพลินๆพอมันเพลินๆแล้วปุ๊บแล้วมันจะแบบว่าลืมความเหนื่อยไปได้นะครับช่วงแปดโลแรกโอเคมากเลยแต่จริงๆแล้ว จริงๆวิ่งได้อีกอีกสิบโลวิ่งโซนสองเนี่ยนะครับผมแต่เวลามันมันอาจจะไม่ได้เมียอาจจะด่าได้ <laughs> โอเคก็ขอบคุณครับขอบขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ก็คงต้องลากันไปก่อนครับ เอ็กซ์ เจอร์นี่นะครับลากันไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ